ระบบ e-Withholding Tax คือระบบการหักภาษีณที่จ่ายรูปแบบใหม่ ที่มีธนาคารเป็นตัวกลาง ช่วยนำส่งข้อมูลและเงินภาษี ช่วยให้การบริหารจัดการเรื่องภาษีเป็นเรื่องง่าย โดยข้อมูลและเงินภาษีจะถูกส่งตรงถึงกรมสรรพากร หนึ่ง เพียงคุณสั่งโอนเงิน พร้อมแจ้งข้อมูลหักภาษีณที่จ่าย สอง ธนาคารจะทำการโอนเงินให้ผู้รับเงินปลายทาง และหักภาษีณที่จ่ายตามคำสั่งของคุณ สาม จากนั้นธนาคารจะออกหลักฐานการนำส่งภาษีให้ผู้จ่ายเงินและผู้รับเงิน สี่ เมื่อธุรกรรมสำเร็จ ธนาคารจะนำส่งข้อมูลและเงินภาษีให้กรมสรรพากร ห้า ผู้ใช้บริการทั้งฝั่งจ่ายเงินและผู้รับเงิน สามารถเข้ามาตรวจสอบข้อมูลบนเว็บไซต์กรมสรรพากร หก ผู้จ่ายเงินสามารถรับหลักฐานการชำระภาษีจากเว็บไซต์กรมสรรพากร ผู้หักไม่ต้องจัดทำ จัดส่ง จัดเก็บ หนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่าย ไม่ต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษีหักณที่จ่าย สามารถตรวจสอบข้อมูลการหักภาษีณที่จ่าย ผ่านเว็บไซต์กรมสรรพากร ผู้รับไม่ต้องเก็บหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่าย ไม่ถูกเรียกตรวจเอกสารการถูกหักภาษีณที่จ่าย ได้ลดอัตราภาษีหักณที่จ่าย ได้รับภาษีคืนรวดเร็วมากขึ้น สามารถตรวจสอบข้อมูลการหักภาษีณที่จ่าย ผ่านเว็บไซต์กรมสรรพากร เริ่มใช้ e-Withholding Tax ได้แล้ววันนี้ ลดขั้นตอน ลดต้นทุน ลดภาษี วิถีใหม่ให้ภาษีเป็นเรื่องง่าย e-Withholding Tax ที่เดียวครบ จบทุกขั้นตอน